สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งในวิชาวิทยาการคำนวณในวันนี้ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะค่ะ ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเด็กๆค่ะ เด็กๆคะในชีวิตประจำวันของเด็กๆนั้น ตั้งแต่ตื่นนอนและทำกิจกรรมต่างๆ เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้คือจุดประสงค์อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้จุดประสงค์กิจกรรมกันเลยค่ะ
จุดประสงค์ของกิจกรรมการเรียนรู้ คือ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาและอธิบาย พร้อมการออกแบบวิธีแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันของนักเรียนค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับจุดประสงค์กิจกรรมการเรียนรู้เด็กๆพอจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ก่อนอื่นเราตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนเราทำกิจกรรมชีวิตประจำวันของเรา รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานั้น เด็กๆจะเห็นได้ว่าบางทีอาจจะเกิดปัญหาขึ้นกับเราใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรม เด็กๆคะ ไปเรียนรู้กับปัญหาของกิจกรรมการเรียนรู้ของเราในวันนี้ค่ะ หรือสถานการณ์ของกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้กันค่ะ
กระตุ้นความคิดจากสถานการณ์ชวนคิดคือ ชีวิตประจำวันของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เด็กๆ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่าตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาในชีวิตประจำวันของนักเรียนทำอะไรกันบ้างคะ เอ๊ะ นึกออกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูมีภาพค่ะ ให้กับนักเรียนดูค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าจากในภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนั้น จะมีภาพตั้งแต่อะไรบ้างคะ ภาพแรกอาจจะเป็นภาพที่เด็กชายคนนี้กำลังจะทำอะไรเอ่ยคะ อ่า อาจจะกำลังแปรงฟันล้างหน้าใช่ไหมคะ รูปที่สองเป็นรูปที่เด็กหญิงกำลังทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆกำลังนั่งรับประทานอาหาร อาจจะเป็นรับประทานอาหารมื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อเย็นก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะภาพต่อไปค่ะ อาจจะเป็นภาพคุณแม่ที่กำลังนั่งทำงาน หรือทำกิจวัตรประจำวันของคุณแม่อยู่ด้วยการอ่านหนังสือ อาจเป็นไปได้ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เป็นภาพในรูปด้านล่างค่ะของคุณแม่ เป็นรูปที่เด็กผู้หญิงกำลังนอนอยู่ใช่ไหมเอ่ย อาจจะเป็นรูปที่เด็กผู้หญิงกำลังนอนกลางวัน หรืออาจจะเป็นภาพที่เด็กผู้หญิงคนนี้เข้านอนแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ รูปต่อไปค่ะ เป็นรูปเด็กผู้ชายกำลังเดินทาง อาจจะกำลังเดินทางไปโรงเรียน หรืออาจจะกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่งใช่ไหมคะ รูปถัดไปค่ะ รูปสุดท้าย เป็นรูปที่เด็กผู้ชายคนนี้น่าจะกำลังออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆในแต่ละวัน หรือในชีวิตประจำวันของเด็กๆแต่ละคนนั้น จะมีกิจวัตรประจำวันที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนอาจจะเกิดปัญหาระหว่างการทำกิจกรรมก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้จากการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเด็กๆค่ะ โดยใช้การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะ
ซึ่งเด็กๆจะเห็นได้ว่าในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้น เริ่มตั้งแต่การตื่นนอน และการทำงาน จะมีการแก้ปัญหาตลอดเวลา ทางด้านการเรียน การใช้ชีวิต และการทำงาน หรือแม้กระทั่งงานอดิเรกต่างๆ เช่น การออกกำลังกาย การวาดรูป การอ่านหนังสือ หรือแก้ปัญหาในแต่ละวันนั้น จึงจำเป็นต้องมีการวางแผนและออกแบบขั้นตอนในการแก้ปัญหา โดยมีขั้นตอนการแก้ปัญหาวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากพิจารณาปัญหา สอง วางแผนการแก้ไขปัญหา สาม ดำเนินการแก้ไข และ สี่ การตรวจสอบและการสรุปปัญหาค่ะ การใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการทำงาน หรือแก้ปัญหาในการทำงานนั่นเองค่ะ หรือการแก้ปัญหาชีวิตประจำวัน ควรมีเหตุผล หากแก้ปัญหาหรือทำงานโดยไม่มีเหตุผล จะเป็นการทำงานหรือแก้ปัญหาที่ไม่มีการคิดไตร่ตรอง ถือว่าเป็นการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ดังนั้นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา จึงเป็นการคิดหาเหตุผลเพื่ออธิบายการทำงานเพื่อคาดการณ์ผลลัพธ์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆคะครูบิวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับกิจกรรมนี้กันค่ะ นั่นก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้และสนุกไปพร้อมๆกันกับคาบเรียนนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ คุณครูมีปัญหาในชีวิตประจำวัน ต้องการให้นักเรียนช่วยแก้ไขปัญหาค่ะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพให้กับนักเรียนดูค่ะ แล้วเด็กๆ ช่วยกันคิดนะคะ ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร และถ้าหากเกิดปัญหาระหว่างทำกิจกรรม นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรค่ะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูรูปภาพรูปแรกกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ จากรูปภาพที่เด็กๆ เห็น เด็กๆ กำลังคิดอะไรอยู่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ เกิดปัญหาซะแล้วค่ะเด็กๆ ว้าแย่จังเลยค่ะ เครื่องซักผ้าที่บ้านพัง ทำไงดีนะ เด็กๆ คะ ช่วยกันลองคิดแก้ปัญหาสิคะว่าจะแก้ปัญหากับการซักผ้ากองโตนี้อย่างไร ถ้าที่บ้านของนักเรียน เครื่องซักผ้าพังค่ะ คิดกันออกไหมเอ่ย อืม เดี๋ยวเราไปช่วยกันคิดกันแก้ปัญหากันดีกว่าค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เราจะเปลี่ยนวิธีการซักค่ะ โดยเปลี่ยนจากการซักด้วยเครื่องซักผ้า เป็นการซักมือแทนค่ะ เด็กๆ เด็กๆ เคยซักผ้าด้วยมือไหมคะ อืม ถ้าใครเคยซัก พอจะรู้ลำดับขั้นตอนของการซักผ้าด้วยมือใช่ไหมคะ เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่เคยซัก เราไปเรียนรู้วิธีการซักผ้าด้วยมือค่ะ เด็กๆ คะ วิธีการซักผ้าด้วยมือจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ โดยที่เราสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะเหตุและผลเข้ามาคิดถึงเหตุและผลในการแก้ปัญหาได้ค่ะ โดยการซักผ้าด้วยมือจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง แยกผ้าสีกับผ้าขาวออกจากกันใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผ้าสีตกลงบนผ้าขาวนั่นเองค่ะ สอง เติมน้ำในกะละมังค่ะ สาม ใส่น้ำยาซักผ้าในกะละมัง อาจจะตีฟองด้วยใช่ไหมคะ สี่ ใส่ผ้าลงในกะละมัง เพื่อที่จะเตรียมซักนั่นเองค่ะเด็กๆ ห้า ซักผ้าโดยการใช้มือขยี้ค่ะ หก ล้างน้ำให้สะอาดในอีกกะละมัง เจ็ด บิดผ้าใส่ตะกร้า เพื่อเตรียมตากนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีการซักผ้าด้วยมือนั้นมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เด็กๆ สำหรับคนที่เคยซัก ทำด้วยวิธีขั้นตอนแบบนี้ไหมเอ่ย แต่สำหรับบางคนอาจจะมีวิธีการซักที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ โดยเด็กๆอาจจะมีขั้นตอนและวิธีที่แตกต่างกันออกไป โดยจะใช้เหตุและผลในการคิดการแก้ปัญหานั่นเองค่ะเด็ก ตัวอย่างการคิดและการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เด็กๆคงจะรู้จักขนมในรูปภาพนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ รูปนี้คือขนมเครปญี่ปุ่นที่เด็กๆหลายคนคงชื่นชอบกันใช่ไหมคะ อืม ขนมนี้อร่อยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นเครปญี่ปุ่นที่มีไส้ที่แสนอร่อยให้เรากินนี้ทำอย่างไรกัน นักเรียนเห็นวิธีการทำเครปหนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่ามีขั้นตอนกี่ขั้นตอนคะ กว่าที่จะออกมาเป็นเครปญี่ปุ่นให้เราได้รับประทานกันหนึ่งชิ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีวิธีการขั้นตอนค่ะสำหรับการทำเครปญี่ปุ่นที่แสนจะอร่อยค่ะ ให้กับนักเรียนดูกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีการกว่าที่จะทำเครปออกมาหนึ่งชิ้นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทำเครปมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง เทแป้งเครปลงบนกระทะในเตาร้อนค่ะ สอง ใช้ไม้พายเกลี่ยค่ะ สาม ป้ายซอสลงบนแป้งเครป สี่ ใส่หน้าเครปที่เด็กๆต้องการกินค่ะ ห้า ราดซอสที่เด็กๆชอบเพื่อลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันอร่อยขึ้นค่ะ หก พับเครปใส่ในซองพร้อมที่จะรับประทานกันค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีการทำเครปนั้นจะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรกันเลยค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำและวิธีการแก้ปัญหาต่างๆแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนได้ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้แบบจุดเริ่มต้นและจุดจบโดยเขียนเป็นแผนผังการทำงานค่ะ ซึ่งแผนผังการทำงานคือวิธีการทำเครปอย่างขั้นตอนที่คุณครูได้อธิบายไปข้างต้นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าจากวิธีการทำเครปไปสู่แผนผังขั้นตอน จนจากเริ่มต้นและไปจนถึงจบดังต่อไปนี้ เริ่มจากจุดเริ่มต้นค่ะ คือเทแป้งลงบนกระทะ สอง ใช้ไม้พายเกลี่ย สาม ป้ายซอสลงบนแป้งเครป สี่ ใส่หน้าเครปที่ต้องการ ห้า ราดซอส หก พับเครปใส่ซอง พร้อมกับจบการทำงานในแผนผังภาพของการทำงานนี้ค่ะ ยกตัวอย่างอีกสักสองตัวอย่างให้นักเรียนดูค่ะ โดยการเขียนผังแสดงลำดับขั้นตอนการตักไอติมของกุ๊กไก่และกอหญ้าค่ะ โดยผังแสดงการตักไอติมของกุ๊กไก่นั้น เริ่มจากผังจุดเริ่มต้น คือหยิบกรวยไอศครีม สอง ตักไอศครีมรสสตรอเบอรี่ใส่กรวยไอศครีมหนึ่งลูก สาม ราดซอสสตรอเบอรี่ลงบนไอศครีม สี่ โรยหน้าด้วยเกล็ดช็อกโกแลต พร้อมกับจบของผังแสดงการตักไอติมของกุ๊กไก่ค่ะ ต่อไปไปดูผังแสดงการตักไอติมของกอหญ้ากันค่ะ เริ่มจากผังเริ่มต้น มาหยิบกรวยไอศครีม ตักไอศครีมรสมะนาวหนึ่งลูก และสตรอเบอรี่หนึ่งลูก ใส่ลงในถ้วย ลำดับถัดไป โรยหน้าด้วยเกล็ดช็อกโกแลตลงบนไอศครีมรสมะนาว ลำดับถัดไปค่ะ ตักไอศครีมรสช็อกโกแลตใส่ด้านบน และนำขนมปังแท่งปักลงไปในถ้วยไอศครีม พร้อมกับจบผังการทำงานของการตักไอศครีมของกอหญ้าค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ คงจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันทำมาแล้วใช่ไหมคะ มันไม่ได้ยุ่งยากและไม่ได้ซับซ้อนเลยใช่ไหมคะ การที่เขียนแผนผังแสดงขั้นตอนการทำงานของกิจกรรมต่างๆ โดยเราใช้เหตุและผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเราควรมีวิธีการขั้นตอนจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจบได้ยังไง เดี๋ยวคุณครูจะมีสถานการณ์เข้าสู่ใบกิจกรรมให้กับนักเรียนค่ะ ในวันหยุดของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คุณพ่อและคุณแม่ได้ออกไปทำงาน และคุณแม่ได้หุงข้าวไว้ให้กับนักเรียนแล้ว แต่ขาดกับข้าวค่ะ ซึ่งนักเรียนคนนี้ชื่นชอบเมนูหนึ่งเมนู นั่นก็คือไข่เจียวกุ้งสดเป็นพิเศษค่ะ เด็กนักเรียนคนนี้เลยอยากจะลองทำเมนูไข่เจียวกุ้งสดรับประทานเองค่ะ จากสถานการณ์คุณครูจะให้นักเรียนเขียนแผนผังแสดงลำดับขั้นตอนการทำเมนูไข่เจียวกุ้งสดของแต่ละคนมาค่ะ โดยเขียนลงในใบกิจกรรมดังนี้ โดยให้นักเรียนเขียนแผนผังแสดงลำดับขั้นตอนการทำเมนูไข่เจียวของนักเรียน ลงในใบกิจกรรม รหัส สองศูนย์ห้า ค่ะ โดยนักเรียนแต่ละคนอาจจะมีขั้นตอนวิธีการเตรียมการทำไข่เจียวกุ้งสดแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมนะคะว่าให้เขียนแผนผังแสดงลำดับขั้นตอน โดยมีเริ่มต้น พร้อมเมื่อจบการทำงานให้ลงท้ายผังการทำงานด้วยจบค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ เด็กๆคงจะได้รับความรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันสรุปค่ะ ว่ากิจกรรมการเรียนรู้ในคาบนี้ เราได้เรียนรู้และได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปสรุปผลการเรียนรู้กันค่ะ
สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้คือ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ ความเชื่อ ข้อตกลง หรือจากประสบการณ์ มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหานั้น ผู้แก้ปัญหาจะสามารถคาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ให้ตรงตามเหตุผลที่นักเรียนจะอธิบาย โดยจะมีขั้นตอนการพิจารณาดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการแก้ปัญหาคือ พิจารณาปัญหา สอง หลังจากนั้นวางแผนการแก้ไขปัญหา สาม ดำเนินการแก้ไข และ สี่ ตรวจสอบและสรุปผลปัญหา ซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นขั้นตอนการแก้ไขปัญหาโดยทั่วไป ซึ่งเราจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
สำหรับคาบเรียนนี้เด็กๆคงจะได้รับความรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับคาบเรียนนี้เด็กๆคะเด็กๆคงจะนำความรู้ที่นักเรียนได้เรียนนำกลับไปแก้ไขในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้มากมายเลยใช่ไหมคะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะเมื่อเรียนคาบนี้จบแล้วเด็กๆอย่าลืมทำไปกิจกรรมแล้วส่งกลับเข้ามายังแพลตฟอร์มส่งการบ้านของโรงเรียนภายในวันเวลาที่คุณครูกำหนดให้ด้วยนะคะ ถ้าคาบเรียนนี้เอาไปพบกันในกิจกรรมครั้งต่อไปค่ะสำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ